ครับ ผมชื่อนายกิตจันทร์นงสวงครับ มาจากชื่อเด่นชื่อแม่นครับ
มาจาก
มาจากจังหวัดเลยครับอำเภอสุวรรณภูมิครับ
อ๋อ
บ้านเลขที่572ครับ
<laughs> บ่ต้องขนาดนั้น
นี่เด้อพงห้อยบวกเด้อ ห้อยอยู่อย่างคุยดอก สาวเก๋บัญชีนี่หางเชียงหางเชียงก็ของวงศิริพรนี่
อย่าว่าเจ้าเฮ็ดน่ะ
เอ้ยกูไปส่งอยู่เฮียน
ไปหยัง
บอกว่ารอแป๊บรอแป๊บมาดิ ผัวมันถือแป๊บออกมาซ้ำแขนที่ฟาดกูเลยรอแป๊บมาไป
เฮ้ย
เอ้ย
มึงใครวะ
พงพงหมูมึง
อ๋อ
หมูมึง
พงเนาะนี่เฮา กินเหล้ากันได้หรือไม่
โอ้2 ทุ่ม
ตอนนี้จะมองอ่ะ
ตี 4
เฮาสิพาไปหาแม่โตเลย แม่โตนั่นเฮา
ไอ้ยังเปิดบ่แม่นหรอกบ่แม่นแม่เฮาบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
แม่โตบ่สิ
ลุกขึ้นมาดิ
อ๋อ ได้ได้ได้ อ้าวเฮ้ยใจเฮ้ย ใจเฮ้ย
เฮ้ยบ่มีคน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 
โอเคโอเค สื่อหรือยังเลย
มี400
เอาเท่าสูบตัวแล้ว
สูบหยัง
สูบยา
ชื่อ400เช่นกันเลย
เอาเจ้าอ่ะสูบยาอ่ะ เมาเป็นที่ตลอดเลย
มันก็ต้องหุ้งว่ะ
ไปเห็นยังบ้านเจ้าบ้านข่อยก็มี
เป็นไวไฟ
โอ้ยไวไฟบ้านข่อยก็มีคือกัน
บ้านข่อยแห้งกว่า
บ่ไปอยู่บ้านก็มี
ของที่บอดแบนดิ
เอ้าอยู่หันอยู่หันซีบอดแบน
มีโทรศัพท์บ่
มีอยู่
ขอโทษศัพท์นะ
เอาไปยัง
จำสูบมาก ขอเบอร์เนี่ย ขอเบอร์เนี่ย
แม่มาขอกันง่ายแท้
อีขอ ขอเบอร์